เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูพี่น้อง เด้อเก็บเห็ดหูหนู สากสากอยู่ เห็ดหูหนู ได้กิน ย้อนมันหลายเทื่อแล้วเด้ขอนนี่ <laughs> ได้กินย้อนหลายเทื่อแล้ว บอกว่าท่านใหญ่ก็มี บังบ่เห็น ดอกใหญ่งามดี ดอกพุงวุงพิงวิงอยู่ <laughs> หัวหูหนู หูหนู หูกระต่ายก็บ่แม่น ที่เป็นหูหนูน่ะมันคือหูหนู คันหูกระต่ายมันสิเป็นยาวๆ <laughs> เห็ดหูหนู เห็ดหูหมูก็บ่แม่น ที่มันหนูคือเพิ่นว่าน่ะ ผู้ใดล่ะหึ สั่งว่าคือแต่ว่า พากินพาว่าแหม เห็ดหูหนูว่าซั่น เข้าใจไว้ คือหยังเอิ้นเลย เห็ดหูหนู มันไปนะ อยู่ใต้บ่เห็นโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ติงไม่ทับ หมดไป เออ ในหมกหนึ่งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวดอกอื้อปะ มาแกงใส่บ่หมกดอก มันบ่ได้สดน้ำ ดอกอื้อ เก็บมือเช้าได้สามสี่ดอก กำลังจะเป็นหมากเด้อบักเอือ เช้าดอกผูทับแล้ว เป็นสามหมาก เอา ไปเก็บบ่ยอดดอกแต่มันเป็นหมากต่อไปเอาแต่ดอกสามดอกเดี๋ยวก็อิ่มดอกไปแกงอ้อเจาะ นัวๆแซ่บๆ